เอาอยู่ไหม จะเอาอยู่ไหมสิบห้าผืน ต้องมาดูตอนเช้าก็ตอนเย็น ตอนเช้าอ่ะมันมันมันออก มันออกจากรังเราก็มาหากินก็ตอนเย็นตอนกลางวันมันยังไงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ เมื่อเช้ามานั่งดูมันก็ไม่เห็นมี เมื่อเช้าหลายตัวอยู่ ตัวปากยาวๆตัวนกกินป่าน่ะ ที่ตัวหนึ่งเมื่อเช้านี่ตัวสี สีออกม่วงม่วงออก ได้ท่าในกลางได้อีกจัก ถ้าไงก็ต้องเอา ไม่ต้องเอาลงหมดก็ได้เอาลงเสาเดียว คือมา เอาเอาแค่ลักเดียวน่ะเอาลักเดียวดึงลงมาฟื้บลงมาปัก แล้วก็ดึงเว้นเอาเสานี่ดึงลงมาฟื้บปักนี่ แล้วก็เอา เสานี่ ดึงลงมาให้มันแบบให้มันเฉียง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 อย่างนี้นะ แล้วก็ยาวแล้วก็ขึงยาว ไม่ต้องเอาลงหมดก็ได้เอาลงเสาเดียวดึงเสาเดียวเสาเดียวเสาเดียวให้มันเป็นก้างปลา
อันมูนี่ อันนี้กลาง
อันนี้ก็ ขอบก็ได้ ดึงขอบก็ได้แค่สองเมตร มันหนักนะ ถ้าอยากถ้าอยากเอาแบบกลางต้องเอาแบบอ่อน แบบแบบสายอ่อน อันนี้มันเป็นเอ็นเอ็นเท่าไรเบอร์เท่าไรวะ นี่ นี่ อันนี้มันเบอร์สี่สิบ
กลางขางคือเดียว
ข้างๆมันแข็งแรง
อืมเอาไว้คำไว้ไหมล่ะ
เองก็เอาลักเก่ามันเลยนะ ลักเก่าที่อยู่ไหนก็ มัดมัดมันดึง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 แล้วก็ดึงอันเสานี่ เสานี่ก็ดึงดึงลงมาเสาหนึ่ง ถูกพื้นพื้นละเสา พื้นละเสาให้มันเป็นก้างปลาก้างปลาก้างปลากันมันบินเฉียวไปเฉียวมา เพราะว่าบางทีมันคิดไม่ออกหรอกพอทำไปเรื่อยๆมันก็คิดออก ดึงเอาเสานี่ เสานี่ลงมา
มันก็ที่ต้องมัดเอาดอก อันนี้
ก็มัดเอาก็เดี๋ยวต้องเอา ซื้อได้มาอีกเอาได้ลังไหนนั่น ที่มันลอยมาลังไหน ตัวใหญ่ๆก็ได้ดอก ก็ใจหนึ่งเนี่ย
ใหญ่กัน ทางใจนี่แหละ
เอาใจหนึ่งก่อนก็ได้ไอ้ตีนมันไม่ซีเรียส มันก็ไม่ได้มุดไม่ใช่นี่
ไว้ไว้ก็ดีแต่มันเนียนนี่ โอ้นี่ก็ดี
ต้องไปนั่งรออยู่บ้าน มาละ ลวง กำลังสวย อันนี้มันหมุดมันจะหมุดไหมนี่
โอ้ย มันไม่เคยลงต่ำดอก บินมันบินสูงสูงอยู่ ผมจะบินขาม
เฉพาะตาข่ายสวรรค์นี่ก็พันห้า สิบห้าผืน สิบห้า สิบห้าผืน
หาพื้นกับสี่ร้อย
อันนี้ก็พันหนึ่งสิบผืนพันหนึ่งค่าส่งหนึ่งร้อยผืนละร้อย
พันเอ็ดระวัง
พันเอ็ด พันเอ็ดอันนี้สี่ร้อยเป็นพันห้า พันห้าพอดีสิบห้าผืน เกี่ยวเข่าจะได้ อันนี้อีกพันสามเก้าสิบพันสี่ พันสี่ก็พันห้าเป็นสองพันเก้า
ใช้ประสานอยู่ในคืนนี้
อันนี้อันนี้พันสามห้าพันสามเก้าสิบ
โอ
เอ็นอันนี้เป็นเอ็น
้โล่งไกลเนาะ
ลงไกลยังดีแล้ว
คือจะเหนียวที่ฉันเลย
ไปเพื่ออยากปลูกข้าวโพด เพื่อเพื่อก็
เป็น
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาขยับไอ้เสานี่ลง ไม่อยากดอกเดี๋ยวเดินขยับขยับขยับเอา ดึงลัก ดึงลักดึงลักดึงลักปัก
เฮ้ย ตกใจแล้ววัน
คักแทะไหนว่ามดฝนวันนี้ยี่สิบเจ็ด
หมดแล้ว เก็บชิปไปเป็น
อันนี้มันเบอร์ เอ็นมันเบอร์สี่สิบ ลึกห้าสิบตา ยาวร้อยแปดสิบเมตร
ขายาวนัด ลงป่าเขาก็อยาก นะ
ถ้านกไม่กินมดมันก็ได้อยู่ แต่ว่ามีได้ด่างมานั่นแหละมันก็คืออยู่ดอก
มันยนด้วยตก น้องหลกมาทอด ที่นี่ก็พักพักยน
อะไรมีพวกเอานกได้เนี่ย
นี่
เนี่ย ถึงว่ารอยแกะ
ที่ก็ทอดลักที่นี่ก็พักยน
โอ้ตรงนู้นมีรอยนกเขา
นี่ดอกสนุก